กระผมอดิศรเพียงเกษครับ วันนี้ 7 มกราคมเป็นวันคล้ายวันสวรรคต ของพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวครับ ในสมัยรัชเกล้ารัชกาลที่ 4 พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระมหากษัตริย์สองพระองค์ครับ ซึ่งพระมหากษัตริย์องค์นี้ ประชาชน ลืมท่านนะครับ ไม่ค่อยรู้จักท่าน วันนี้เป็นวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จ พระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหากษัตริย์คู่กันนะครับในสมัยรัชกาลที่ 4 พระองค์มีพระชนมายุเพียง 58 ชันษาครับ ก็เสด็จสวรรคตอยู่วังหน้านะครับ ก็เลยรำลึกให้ คนรุ่นหลังได้เข้าใจว่า พระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงเสด็จสวรรคตวันนี้เป็นวันครบรอบ เป็นวันคล้ายวันสวรรคตมีสะพานพระปิ่นเกล้าจำได้ไหมครับ ไปถนนราชดำเนินข้ามไปฝั่งธน มีสะพานพระปิ่นเกล้า ท่านผู้ชมที่เคารพครับ หมูแพงเป็นปัญหาอย่างยิ่ง คุณวิสุทธิ์ ชัยณรุณครับอดีตรองประธานสภาผู้แทนราษฎรพรรคเพื่อไทยสสพะเยา ท่านเกาะติดเรื่องนี้มาโดยตลอดครับ ความปรากฏว่ารัฐบาลชุดนี้ปกปิด โรคระบาดอหิวาแอฟริกามา3 ปีแล้วครับ3 ปีแล้ว เดี๋ยวนี้ตื่นกันใหญ่เต้นกันใหญ่นะครับหมูแพง กิโลกรัมละ250จะขยับขึ้นเป็น300 400หรือเปล่าไม่ทราบ คุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ก็ห้ามส่งออก หมูไปต่างประเทศ เป็นเรื่องเป็นราวครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรสหกรณ์ก็ของบ500กว่าล้านเพื่อจะมา ที่จะเยียวยาโรค ของแอฟริกา อหิวานี้เป็นปัญหาใหญ่ครับเป็นปัญหาใหญ่รัฐบาลรู้แล้วไม่บอกประชาชน และจะไว้ใจรัฐบาลชุดนี้อย่างได้อย่างไรครับอย่ากระพริบตานะครับหมูแพงแต่ยังมีความต้องการอยากจะซื้อเรือดำน้ำเป็นลำที่2ลำที่3อยู่ครับฐานเรือ <laughs> ได้มา1ลำแล้วลำที่2ลำที่3ก็อยากจะได้นะครับกองทัพอากาศก็กลัวจะน้อยหน้าจะซื้อเครื่องบินขับไล่ F-35 ลำละ 4,000 กว่าล้านครับแหมร่ำรวยเหลือเกินนะครับโควิด -19 สายพันธุ์ใหม่กำลังระบาดแพร่การเงินการทองของประเทศไทยถดถอยไม่เคยปรากฏมาก่อนยังมีหน้ายังมีความคิดอยากจะได้เรือดำน้ำลำที่2ลำที่3อีก อยากได้เครื่องบินขับไล่อีกมันไม่เหมาะสมกับสถานการณ์เลยครับหมูแพง แต่ไม่รู้จะแก้ไขปัญหาอย่างไรครับแก้ผ้าเอาหน้ารอดไปวันๆไม่มีโครงการใดๆทั้งสิ้นปัญหาอุปโภคบริโภคขั้นพื้นฐานพี่น้องประชาชนถูกละเลยผมจึงกล่าวหาว่าพลเอกประยุทธ์หมดสมรรถภาพเป็นพลเอกประยุทธ์ทรุดโทรมเราจะปล่อยให้คนทรุดโทรมทางปัญญาทรุดโทรมทางกายภาพทรุดโทรมทางความคิดต่างๆมาบริหารประเทศประเทศจะสุ่มเสี่ยงไปมากกว่านี้ครับผมมีของขวัญให้แก่คุณประยุทธ์ครับคือคุณประยุทธ์ทรุดโทรมออกไป ออกไปทรุดโทรมประยุทธ์ประยุทธ์ทรุดโทรมออกไปออกไปทรุดโทรมประยุทธ์ประยุทธ์ทรุดโทรมออกไปออกไปทรุดโทรมประยุทธ์มีให้เท่านี้ครับ